สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับผมพาทุกคนนะครับมาอัปเดตแปลงปลูกถั่วฝักยาวของทางสวนนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์พิจิตร3นะครับที่เราได้ลงปลูก ระยะเวลาในการเก็บนะครับ เราเก็บผลผลิตได้นะครับ ประมาณเดือนกว่าๆ ตอนนี้นะครับเราหยุดเก็บผลผลิตแล้วนะครับ เนื่องจาก ผลผลิตนะครับน้อยลงแล้วก็ เถาเขานะครับ เริ่มทยอย ตายแล้วนะครับ ก็คือหมดรุ่นแล้ว รายได้นะครับที่เรา ได้มานะครับ จากการสร้างรายได้ขายถั่วฝักยาวพันธุ์พิจิตร3นะครับ ซึ่งเรานำไปขายเอง แล้วก็ส่งพ่อค้าแม่ค้าที่จะ มารับเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะบอกว่า พันธุ์นี้นะครับ ผมซื้อมาประมาณ500 กรัม หรือครึ่งกิโลนะครับ มาปลูกในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งลงทุนไปนะครับ ผมลงทุนตรงนี้ไปนะครับ ประมาณ 1,300 บาทนะครับ นี่นะครับ เก็บผลผลิตมาได้เดือนกว่าๆผมสร้างรายได้นะครับ ประมาณ 17,000 บาทนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ในพื้นที่ที่เราลงปลูก แต่กลับทำผลผลิตให้เรานะครับ ได้ ซึ่ง ถั่วฝักยาวนะครับ ก็ มีช่วงราคาที่ถูก มีช่วงราคาที่แพง ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ในเรื่องของราคา แต่เวลาที่เราขายเองนะครับ เราจะยืนพื้น เราขายเป็นกรัมนะครับกรัมละ10 บาท 20 บาท ซึ่งเราจะ เป็นคนกำหนดราคาเองนะครับ ในการขาย ซึ่งอาจจะไม่ได้ น้อยแล้วก็อาจจะไม่ได้เยอะ แต่เราก็โอเคนะครับ กับการที่เราปลูกผักสร้างรายได้ในจุดตรงนี้นะครับ ถ้ารวมกับ อย่างอื่นนะครับ ก็มี บวบหอม มีถั่วพู แล้วก็ผักบุ้งแก้ว คือ 3-4 อย่างนะครับ วันวันหนึ่งที่เราไปขายเราจะสร้างรายได้ ได้วันหนึ่ง 1,000 กว่าบาท 2,000 บาท ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการปลูกผัก ขายเองนะครับ เราอยู่ได้นะครับ ขายเอง ปลูกเอง ขายเอง ซึ่งอาจจะ แบ่งเวลาในการทำในการดูแลนะครับ แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ปรับปรุงในเรื่องของหญ้าแล้วก็เถาเก่านะครับ แต่ผมจะเก็บค้างแล้วก็ ตะข่ายไว้ เราจะไม่ลงทุนนะครับ รอบนี้เราลงทุนแค่เมล็ดพันธุ์ ก็คือจะสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ เป็นพันธุ์พิจิตร3เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มาทดลองลงปลูกซ้ำที่เดิมนะครับ โดยการที่เราไม่ไถ เราจะกำจัดเรื่องหญ้าแล้วก็เถาอย่างเดียวนะครับเราจะไม่ไถ คือจะไม่รื้อไม้นะครับไม่รื้อตะข่าย จะลองดูนะครับว่า ในพื้นที่แปลงนี้นะครับถ้าเราปลูกซ้ำ เราจะได้กี่รอบเพราะว่าไม้นะครับนี่นะครับไม้ไผ่ ผมสังเกตดูก็ยังใช้ได้อยู่นะครับตะข่าย เราก็ใช้ได้เชือกก็โอเคอยู่นะครับในตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะลดต้นทุนในการรื้อตรงนี้แล้วก็ไถแล้วก็ทำใหม่ เราจะลงทุนแก้เมล็ดพันธุ์อย่างเดียวนะครับ มาทำตรงนี้เดี๋ยวก็ มาลุ้นกันนะครับว่า ถ้าเราลงปลูกซ้ำที่เดิม แล้วก็ ใช้อุปกรณ์ ของเก่านะครับ เราจะสามารถที่จะปลูกได้หรือเปล่านะครับโดยที่เราไม่ไถไม่รื้อไม้แล้วก็ตะข่ายนะครับ จะพาทุกคนมาทดลองดูนะครับว่า เราจะปลูกซ้ำที่เดิมได้หรือเปล่านะครับนี่นะครับตอนนี้นะครับเราหยุดเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับแล้วก็มาจัดการในเรื่องของเถาและก็ในเรื่องของหญ้านะครับตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะสั่งเม็ดเหมือนเดิมนะครับ500 กรัมหรือครึ่งกิโลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่นะครับ ผม เคย ปลูกผักซ้ำก็คือมีถั่วพูนะครับที่เราซ้ำ ก็คือตอนนี้ยังเก็บผลผลิตได้ก็ถือว่าโอเคนะครับในการที่ปลูกซ้ำแล้วก็ไม่ได้ไถ ในที่เดิมนะครับ ตอนนี้นะครับผักบุ้งแก้วพาทุกคนมาอัปเดตด้วยนะครับเรา เก็บผลผลิตนะครับ3วันต่อ1ครั้งเราได้รายได้นะครับประมาณ ครั้งละ 300-400 บาทนะครับตอนนี้เราเพิ่งปลูกนะครับได้ยอดยังไม่เยอะก็ พอ สร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับนี่แหละครับตอนนี้ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็จะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับในช่วง หมดฝนเข้าฤดูหนาวแบบนี้นะครับ ในเรื่องของการรดน้ำก็จะหนักหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับในการทำเกษตรเราไม่รีบนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเรามีบวบและก็ถั่วพู ผักบุ้งแก้วที่ยังมีผลผลิตอยู่เราก็จะค่อยๆทำในจุดตรงนี้นะครับพาทุกคนนะครับมาอัปเดต รายได้ที่เรา ขายผลผลิตในแปลงนี้นะครับก็คือถั่วฝักยาวพันธุ์พิจิตร3นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ 17,000 บาทนะครับหักต้นทุนแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ ในการที่ จะปลูกผักสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับหรือครอบครัวก็สามารถที่จะทำได้นะครับเราไม่ต้องปลูกเยอะนะครับค่อยเป็นค่อยไปศึกษาเรียนรู้นะครับพื้นที่เรา เขาชอบแบบไหน มีผักแบบไหน อะไรอย่างนี้นะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ